การเตรียมตู้เกิดแล้วก็การย้ายไข่ จากตู้ฟักเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ย้ายมาที่ตู้เกิด แล้วก็ รถเข็นเนี่ยนะครับหรือว่ารถสำหรับใช้ตู้เกิดเนี่ยจะต้องมีการล้างทำความสะอาดแล้วก็มีการฆ่าเชื้อที่ถูกต้อง ซึ่งพวกนี้โดยปกติเขาจะใช้เป็นโลหะที่ไม่เป็นสนิมอาจจะใช้อลูมิเนียมหรือว่าอาจจะใช้สแตนเลสหรือว่าอาจจะใช้อลูมิเนียมผสมสแตนเลส แต่ถ้าเป็นเหล็กธรรมดาเขาจะไม่ใช้นะครับถ้าเป็นเหล็กธรรมดาเนี่ยเขาจะต้องเคลือบด้วยกัลวาไนซ์เพื่อที่จะป้องกันการเกิดสนิม ล้างทำความสะอาดรถเข็นแล้วก็ตู้ฟักให้สะอาดแล้วก็มีการฆ่าเชื้อ ที่เหมาะสมนะครับแล้วก็จะต้องมีการตรวจสอบระบบไฟฟ้าระบบน้ำ ระบบสเปรย์เทอร์โมมิเตอร์เทอร์โมสแตทแล้วก็พัดลมดูดอากาศให้ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ พัดลมเนี่ยนะครับที่อยู่ในตู้ฟักเนี่ยนะครับสำคัญมาก เพราะพัดลมเนี่ยมันจะเป็นตัวช่วยกวนอากาศ แล้วก็มันก็จะทำให้ ความร้อนภายในตู้ฟักเนี่ยนะครับมีการกระจายได้ทั่วถึง เพราะฉะนั้นองศาของพัดลมในการเอียงเนี่ยนะครับก็สำคัญนะครับพัดลมเอียงนิดเดียวนะมันทำให้ชีวิตเปลี่ยนเลยนะครับในตู้ฟักเนี่ยนะครับทั้งตู้ฟักตู้เกิดนะครับ พัดลม ผิดองศาไปนิดเดียว ไข่ฟักไม่ออกเลย หรือว่ามันอาจจะทำให้บางส่วนฟักออกบางส่วนฟักไม่ออกโดยปกติก็จะต้องเดินตู้เกิด ก่อนที่จะนำไข่เข้ามาประมาณ 2-3 ชั่วโมงก็คือต้องอุ่นตู้เกิด ให้อุณหภูมิคงที่ก่อนแล้วค่อยเอาไข่เข้าไป เพราะถ้าไม่งั้นถ้าเกิดอุณหภูมิมันยังไม่คงที่นะครับเดี๋ยวอุณหภูมิมันอาจจะสูงเกินไปหรือต่ำเกินไปแล้วเราต้องเสียเวลาในการปรับก็ต้องปรับก่อน ปรับอุณหภูมิก่อน ทีนี้เขาบอกว่าการย้ายไข่เข้าตู้เกิด ก็จะกระทำในวันที่ 18 หรือวันที่ 19 อันนี้แล้วแต่โปรแกรม แล้วก็เขาบอกว่าเวลาที่เหมาะสมในการย้ายไข่จากตู้ฟักไปยังตู้เกิดเนี่ยก็คือมันจะมีลูกไก่ เริ่มเจาะเปลือกแล้วประมาณ 1% ของถาด มันมีบางตัวเริ่มเจาะเปลือกแล้ว หรือว่าเราอาจจะได้ยินเสียงร้องภายในก็แสดงว่าถ้าเกิดเราได้ยินเสียงร้องภายในแสดงว่าลูกไก่มันโตขึ้นมาแล้ว แล้วเราก็ค่อยย้าย นั่นคือระยะเวลาที่เหมาะสม ทีนี้การออกลูกไก่ เนี่ย พอลูกไก่มันอยู่ในตู้เกิดแล้ว มันก็ฟักออกมาฟักออกมาฟักออกมา เพราะฉะนั้น ผู้เลี้ยงหรือว่าพนักงานเนี่ยจะต้องไปตรวจสอบว่าขนลูกไก่ แห้งดีหรือยัง โดยปกติเขาจะให้ขนลูกไก่แห้งประมาณ 95% ของลูกไก่ที่อยู่ในถาดทั้งหมด ไม่จำเป็นต้องแห้งหมดทุกตัวนะครับ ขอแค่ประมาณ 95% ก็ย้ายลูกไก่ออกมาเพราะว่ากระบวนการของการออกลูกไก่มันจะมีกระบวนการต่อก็คือกระบวนการของการ คัด ลูกไก่ ลูกไก่ที่มีสุขภาพดีลูกไก่ที่มีสุขภาพไม่ดีแยกออกจากกัน แล้วก็มาวิเคราะห์ว่าถ้าเกิดลูกไก่ที่มันฟักไม่ออกเราต้องมาดูว่าลูกไก่ที่ฟักไม่ออกฟักไม่ออกด้วยเหตุผลอะไร นะครับอันนั้นคือหน้าที่ของ ผู้ปฏิบัติงาน ขั้นตอนในการปฏิบัติต่อลูกไก่ที่ฟักออก ประการที่1ก็คือเตรียมอุปกรณ์ใส่ลูกไก่ ซึ่งโดยปกติ อุปกรณ์ที่ใช้ในการใส่ลูกไก่เขาจะต้องเตรียมไว้ให้พร้อมมันอาจจะเป็นกล่องกระดาษหรือมันอาจจะเป็นกล่องพลาสติกอันนี้ก็แล้วแต่ แล้วก็รอให้ขนลูกไก่แห้งไม่ควรจะปล่อยให้ลูกไก่แห้งจนเกินไปเพราะมันทำให้ลูกไก่ดีไฮเดรตหรือว่าสูญเสียน้ำมากเกินไปแล้วทำให้ลูกไก่สุขภาพไม่ดี จะมีการคัดลูกไก่นะครับลูกไก่ที่มีขนาดไม่เท่ากันก็คัดแยกออกไป หรือว่าลูกไก่ที่มีคุณภาพต่ำก็คัดแยกออกไป ซึ่งโดยปกติถ้าเกิดว่า ลูกไก่ ถ้าเกิดมันมาจากฝูงพ่อแม่พันธุ์คนละอายุกัน ขนาดลูกไก่จะไม่เท่ากันนะครับ พ่อแม่พันธุ์อายุมากกว่าพูดง่ายๆก็คือแม่พันธุ์อายุมากกว่ามันจะให้ไข่ฟองใหญ่กว่าแล้วไข่ฟองใหญ่กว่ามันก็จะให้ลูกไก่ที่ตัวใหญ่กว่า มันจะสัมพันธ์กัน ทีนี้ถ้าเกิดว่าลูกไก่ที่มันมาจากแม่พันธุ์คนละช่วงอายุแล้วเราไปเลี้ยงรวมกันเนี่ยไอ้น้ำหนักตัวเริ่มต้นมันจะไม่เท่ากันและสุดท้ายก็คือมันทำให้น้ำหนักตัวสุดท้ายก็ยังไม่เท่ากัน เพราะนั้นพึงระวังซึ่งโดยทฤษฎีก็บอกว่าไม่ควรที่จะนำไข่เข้าฟัก ไข่ที่มาจากแม่ไก่อายุต่างกันเกิน5สัปดาห์เข้าฟัก เพราะมันทำให้ลูกไก่ ขนาดแตกต่างกันแล้วก็เวลาในการฟักออกก็จะแตกต่างกัน ทีนี้การบรรจุลูกไก่ลงกล่องนะครับโดยปกติมันจะบอกว่าอุปกรณ์ในการใส่ลูกไก่เนี่ยนะครับก็จะเป็นกล่องกระดาษหรือกล่องพลาสติกก็แล้วแต่ ก็จะมีขนาดของมันอยู่นะครับโดยปกติเขาจะบรรจุ1กล่องต่อลูกไก่100ตัว ถ้าเป็นลูกไก่นะครับ100ตัวจะมีแถม 2% หรือไม่แถมอันนี้ขึ้นอยู่กับข้อตกลง แต่ถ้าเป็นเป็ดถ้าเป็นลูกเป็ดก็ไม่ควรจะเกิน80ตัว แล้วก็กล่องลูกไก่เนี่ยนะครับกล่องใส่ลูกไก่เนี่ยก็จะมีเป็นช่องนะครับมันจะมีช่อง4ช่อง โดยปกติเขาจะใส่ช่องถ้าเป็นลูกไก่นะครับช่องละ25ตัว4ช่องครบ100แล้วเพิ่มอีก 2% จะใส่ 2% นั่นก็คือ2ตัวจะใส่ช่องไหนก็ได้ แต่ถ้าเป็นลูกเป็ด ก็จะใส่ช่องละ20ตัว ครบ80พอดีเพราะลูกเป็ดตัวมันใหญ่กว่าลูกไก่ อันนี้เป็นการคัดลูกไก่นะครับลูกไก่ที่มีสุขภาพไม่ดีเอาออกลูกไก่ที่มีสะดือดำเอาออก ไข่แดงดูดซึมเข้าช่องท้องไม่หมด นะครับพวกนี้ก็ไม่เอาไปเลี้ยงนะครับคัดทิ้งเลยนะครับเพราะว่าโอกาสติดเชื้อเนี่ยสูงมากนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเราเอาไก่พวกนี้ไปเลี้ยง1มันไม่โตละ2ก็คือมันเป็นตัวแพร่เชื้อในฝูง ลูกไก่ขนแห้งติดเปลือก นะครับ หรือว่าลูกไก่ขนยังไม่แห้งบางตัวเนี่ยพอเรา บางตัวก็มันฟักออกช้า ไอ้ตัวอื่นขนแห้งกันหมดละไอ้ตัวเนี้ยขนยังไม่แห้งก็ไม่ควรที่จะรอมันนะครับ ก็ไปต่อไม่ต้องรอนะครับอันนี้เป็นลักษณะที่ผิดปกติหมดเลยนะครับยกเว้นตัวนี้ตัวเดียวนะครับที่ปกตินะครับถ้าเกิดเราหงายท้องขึ้นมา แล้วขนมันจะแห้งมันจะฟูมันจะสวยอันนี้คือลูกไก่ที่มีสุขภาพดีแข็งแรงพวกนี้ก็เอาไปเลี้ยงต่อได้เลย ความผิดปกติของลูกไก่เนี่ยมีเยอะมากนะครับซึ่งความผิดปกติพวกนี้บางครั้งมันอาจจะเกิดจากพ่อแม่พันธุ์ บางครั้งมันอาจจะเกิดจากอาหาร อาหารที่ใช้เลี้ยงโภชนะอาจจะไม่เหมาะสม หรือบางครั้งมันอาจจะเกิดจากการ ขนย้ายฟองไข่การขนส่ง หรือบางครั้งมันอาจจะเกิดจากการเก็บไข่ฟัก เก็บดีหรือไม่ดี มันก็จะมีหลากหลายรูปแบบ ซึ่งแต่ละ ความผิดปกติเนี่ยนะครับมันจะมีเหตุผลของมันหมด ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราฟักไข่แล้วมันฟักไม่ออกแต่ไข่นั้นมีเชื้อแสดงว่าตัวอ่อนตายอยู่ภายในเราจะไม่ต้องมีการตอกฟองไข่ออกมาเพื่อที่จะดูว่า มันตายด้วยสาเหตุอะไร อันนี้คือนักสัตวบาล ต้องมาดูว่ามันตายด้วยสาเหตุอะไร พวกนี้นี่เป็นไข่ที่ มีตัวอ่อนหมดแล้วนะครับกำลังเตรียมที่จะเจาะแต่ เจาะไม่ออก เราต้องดูว่า ไอ้ที่มันตายเนี่ยหรือว่ามันเจาะไม่ออกมันเจาะไม่ออกด้วยสาเหตุอะไร แล้วไปหาวิธีการแก้ไข ลูกไก่ที่ดีออกมาดูโลกโดยสวัสดิภาพลูกไก่พวกนี้ก็จะเอาไปเลี้ยงต่อแล้วมันก็จะกลายเป็นไก่เนื้อที่มีคุณภาพแล้วมันก็จะกลายเป็นเนื้อไก่ที่มีคุณภาพ